ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปี 2525 ครับ สวัสดี 2568 ครับผม <laughs> ไม่ได้ออกงานครับ งานไม่ค่อยมี วันนี้ก็เลาะๆ อยู่แถวบ้านครับผม คิดถึง FC ครับ ปีใหม่นี้ขอให้ FC ของชายบ้านนา มีแต่ความสุขความเจริญ ดูแลสุขภาพ แข็งแรงกันทุกคนนะครับผม ก็ โอ้ ดูหน้าบ้านเขา หน้าบ้านเขามีทั้งต้นหอม มีทั้งผักชี นี่ มีทั้งผักชีฝรั่ง ผักบุ้ง กินได้หมดเลย วันนี้เราจะพา FC โอ้ ไปไหนนางสาวเอื้อย <laughs> วันนี้เราจะคอยดู เราจะมาตามหานายพราน ตามหานายพรานครับ เอา ว่าไงท่าน พอได้กินไหมวันเนี้ย สักตัวสองตัว หนูอะ หนูอะ ได้ใช่ไหม กนอรครับ ไม่มีงานวันนี้เรามาฉลองปีใหม่หลังเขา โอ้ ไอ้นั่นหนูหรือแมวน่ะนะ นะ หนูไหมนี่ หนูใช่ไหม โอ้ แจ๋วเลย อันนี้ อันนั้นอะไรมัน ลูกมันบ่ ไม่ใช่ลูกมันเหรอ ลูกหนูอะ
หนูครัว หนูครัว
อ๋อ หนูครัว อ๋อ มาเป็นครอบครัวเลยใช่ไหม
ห่อใบตองย่างครับ
ทำไมต้องแบบนี้ด้วย ใส่เกลือด้วยไหม
เพิ่มความหอมครับ
ใช่ไหม โอ้
มันเป็นสูตรของทางร้าน
<laughs> โอ้ ดูเลยครับ เต็มเลย
มันเป็นสูตรของทางร้านครับ
อุ้ย อร่อยแน่วันนี้ วันนี้อร่อยแน่ นายพรานนะ ไฟ
อีกสักครู่ อีกสักครู่
ไฟร้อนๆ ก็มาแล้ว ปีนี้อากาศคงจะเย็นน่าดูเนาะ เย็นถึงไอ้สิ้นเดือนนี้ไหมนี่
สักครู่ สักครู่
สักครู่ครับ ย่างหนูกันครับ FC ปีนี้
ตัวนี้เก็บไว้ให้เด็กๆ นะครับ
อ๋อ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ นี่
ไปนาวีเลย
ดูครับ ฮะ
ไปนาวีเลย
เอาจามัน ไปหาแนวถอนมา
จัดไป
เออเอามาสัก4 ขวดเด้อ4 ขวดตกเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
4 ขวด 500
200เท่าไหร่อ่ะ ฮะ
200
โอ้180 บาท
หรืออ่ะเนาะตามขวดเลยเนาะ
ฮะ
ขวดละ65เนาะ
65 200เนาะ อ่ะ
สี่หรือสาม
สี่สี่สี่ นี่ครับ เราก็ย่างหนูคอยเขาสิ อุ้ย ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยกลิ่นหอมมาแล้ว ย่างหนูเขาว่าย่างหนูใส่ใบตอง <laughs> ใส่ใบตองย่างหนู อู้ ต้องค่อยๆพลิกไก่ วันนี้ก็เป็นวันที่6ครับ วันที่6วันนี้เป็นวันพระเนาะวันพระวันจันทร์ เป็นวันพระเป็นวันจันทร์ครับ ก็ ไม่ได้ไปวิ่งงานครับ น้ำหนักก็ลง ปีใหม่นี้ก็ไม่มีอะไรมาฝาก FC ครับ คิดถึง FC ทุกคนครับ เพราะไม่ค่อยสบาย อยู่บ้านปีใหม่นี้อยู่แต่ในบ้านตลอดเลย วันนี้ก็ได้ออกมาครับ มีแรงก็ได้ออกมาก็ เราก็จะจัดต่อกันเลย ต่อไป หรือว่าเราไม่มีแอลกอฮอล์เข้าไปเลี้ยงเส้นเลือดหรือเปล่า เราต้องหาแอลกอฮอล์ใส่ เลี้ยงครับ 5-6 วันแล้ว ไม่ได้ลงคลิปเลยครับผม ไม่ได้ลงคลิปเพราะอยู่แต่ในบ้านเนาะ รถก็ไม่ได้ออกหกล้อก็ไม่ได้ออกวันนี้ก็เลย เอามาฝากเป็นอะไรนะ อะไร คอสอบ่สกสบ่ ฝาก FC ทุกท่านครับ FC ชายบ้านนาครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับผม อย่าทำตัวอ่อนแอเหมือนกับผมเด้อ แข็งแรง ทุกคน รัก FC ทุกคนครับ วันนี้เรามากินย่างหนูกันครับผม นี่ครับ กำลังย่างอยู่เลย หนู ย่างไม่ได้ย่างกินข้าวนะ ย่างกับแกล้ม ก็ให้จ่าหมาน FC ไปหาแนวแก้มา ฉลองปีใหม่หลังเขา มาครับ กินหนูครับ กินอย่างนี้ไหม ถึงมันจะเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย กินพวกดักแด้อะไรแบบเนี้ย พอที่จะแข็งแรงอยู่ อู้ อู้ อากาศเย็นแล้วบวกเย็นอีกบ่ <laughs> ฮะ
วันนี้เป็นวันเบาๆ
โอ้ วันเบาๆ พอไหม
อ๋อ
อย่าพูดมาพอว่ะ สงสัยไม่พอเดี๋ยวดูไปแล้ว
200 เท่าไหร่วะ
250 บาท
280 ใช่ไหม 280 ลบออก 40 200 240 240 นะครับผม
สแกนไหม
ตอนนี้ผมซื้อบุหรี่มาครึ่ง
สแกนไหม
หักค่าบุหรี่ออก
สแกนไหม ฮะ เออ เลขบัญชีมา
โอนเลย
เออ
สปีกุย
คลิกแล้วสองรอบเมื่อกี้นี่
ใส่ไฟเยอะๆ ครับ
โอ้ย พอแล้ว มันจะได้เบาๆ
ไม่ เขาย่างใบตอง ไม่ต้องกลัว ย่างใบตอง
<laughs> มันจะได้เบาๆ จะได้เบาๆ โอ้
ใจร้อน ใจร้อนครับ
วันนี้อร่อยแน่ ดูเครื่องครัวเขา ผมไม่ค่อยได้มานานครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาในนี้นะ แต่ปกติก็จะเข้ามาเล่นกับเขาเรื่อยๆ ต้องเข้ามาครับ เพราะคนเรามันคลานขึ้นเมรุเองไม่ได้หรอก <laughs> ต้องเข้ามาดูลูกดูหลาน เออ ยังไม่ได้ไปหาตานิดเลยอ่ะ อันเนี้ยบ่นใหญ่แล้วอ่ะ ขนาดปีที่แล้วยังโดนว่าเลย ปีที่แล้วยังโดนว่า ทำไมไม่มาเล่น มันเป็นอะไร เขาว่า
ไปคืนนี้
ฮะ ไปไหมล่ะ ฮะ
ไปดักหนู
นั่นแหละ ไปไหมล่ะ
นี่เราเลยที่หน่อย
ถ้าไปเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวผมก็จะนอน กินแล้วนอน เอาเส้นก่อน เส้นก่อน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ไม่มีอะไรมาฝาก FC ครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ครับผม
ไม่ไลฟ์สดเลย
บ๊ายบายครับ